สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ครับผมครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับจะมาสรุปเลขลาวพัฒนาให้ฟังนะครับเนาะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม 66 ครับพี่น้องครับเลขที่ออกมี 100704 ครับ เลขล่าง 07ได้อพี่น้องครับมีผู้ใดโชคมาแน่นอนครับผมสามารถที่สิครับผมแค่คอมเมนต์ครับเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะครับเนาะครับอยากให้ผมครับผมเน้นนักที่สำนักใดครับกะคอมเมนต์เข้ามาได้อครับเด้อครับครับผมกะเวลามันจ่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับเหลืออยู่4ชั่วโมงกว่าๆครับกะเลขหวยลาวกะจะออกแล้วครับพี่น้องผมสิขออนุญาตครับสรุปเลขลาวให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะครับไปเลยพี่น้อง ครับสำหรับวันจันทร์ครับผมวันจันทร์ที่ 20 มีนาคม 66 ลาวพัฒนาครับผมของพ่อแต้มนะครับเนาะครับงวดที่แล้วพ่อแต้มเข้า 07 ได้ครับพี่น้องตรงๆเลยครับครับสำหรับลาวพัฒนาครับอันนี้เป็นของพ่อแต้มครับผมบนล่างวิ่งรูดครับผม 4 กับ5ได้พี่น้องเด้อครับผมเลขวิ่งมา 4 กับ 5อันนี้เป็นบนทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้องครับผมเลขจับคู่จะมี 2 4 2 5 2 6 1 4 1 5 1 6 0 4 0 5 0 6 ครับพี่น้องตัวเด่นของเพิ่นมี 2 4 2 5 1 4 1 5 0 4 0 5 ครับผมพี่น้องครับฝากพี่น้อง FC ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับครับผมกลับไปสำนักที่ 2 เลยครับพี่น้อง
ที่กว่า ผู้ต้องมาอัดเอาไปเลย เวลาเจ้าเฝ้าเขียนเจ้าถ่ายรูปไว้แล้วแม่นบ่ ครับลาวพัฒนาพ่อแต้มเพิ่นส่งมาให้ ตั้งกล้องนั่งเขียนเอานี่
ครับผมครับ วันที่ 20 มีนาคมนี่สำนักของปู่สมหวังนะครับ
เข้าใจบ่ เฮ็ดมาจากปีแล้วซุม 98ซุมบ่เฮ็ดก็ไปสอนเบิดนั่นล่ะ
ครับ ปู่สมหวังครับผมปู่สมหวังลาวพัฒนาบนล่างครับผมบนล่างครับของปู่สมหวังสูตรของปู่นี่จะบนและล่างคือกันครับผมครับของปู่สมหวังจับคู่มาให้ครับผมจะมี
ลูกน้องตัดนะ ไม่บอกเลยบอก
70 20 60
นั่งอยู่ในบ้าน
90 49 74 97 66นะครับพี่น้องครับตัวเด่นตัวเน้นของเพิ่นเนาะครับเนาะตัวเก่งของปู่สมหวังครับผมจะมี
โตเกียววิว
70 ครับผมกับ 74นะครับพี่น้องครับฝากพี่น้อง FC ครับผมครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผมผู้ใดชื่นชอบครับหวยลาวพัฒนาครับฝากครับผมปู่สมหวังเอาไปพิจารณานำเด้อครับพี่น้องเลข 3 ตัวของปู่สมหวังจะมี 970 ครับผม เป็นตัวเด่นนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ 574 ครับผม ตัวรองของปู่ก็จะมี 597 พี่น้องครับผม เลข 4 ตัวของปู่สมหวังกะให้มาคือกันพี่น้องครับผม 5970 ครับผม 5974 ครับ ฝากพี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับครับผมเลขวิ่งของปู่สมหวังครับ มี 7 กับ 4 เด้อพี่น้องครับผม บนล่าง 7 กับ 4 ครับผม ครับ ไปสำนักต่อไปเลยครับ
เสียงดังๆ แน่
แคปหน้าจอครับผม
ครับผมพี่น้อง ครับ วันที่ 20 เด้อครับ มีนาคม 66 ลาวพัฒนาเซียนพิมายครับผม ครับพี่น้อง เลขเซียนพิมายนี่ครับผม เข้าทุกงวดนะครับ เลขวิ่ง สายวิ่งนี่บ่เคยหลุดนะครับพี่น้อง ครับผม สายวิ่งบ่เคยหลุดครับผม ของเซียนพิมายครับผม บนวิ่งรูด 6 กับ 7 นะครับ ครับ 6 กับ 7 ครับ เพิ่นเด่นที่ 7 นะครับ เน้นหนักมากครับ สำหรับเลขวิ่งครับ เด่น 7 ครับ จับคู่ครับ เด่นๆ จะมี 72 74 ครับผม ตัวรองก็จะมี 26 42 84 82 ครับ เลข 3 ตัวครับผม ของเซียนพิมายครับผม จะมีมาให้คือกัน จับคู่อาจารย์จับมาก็จะมี 526 572 346 347 ครับ สำหรับเลขล่างของเซียนพิมายครับพี่น้องครับ เลขล่างวิ่งรูดครับ 0 กับ 9 เด้อพี่น้องครับ เน้นหนักครับ เลขวิ่งก็คือเลข 9 ครับพี่น้องครับผม จับคู่ครับ ตัวเด่นตัวเน้นจะมี 93 94 95 ครับ แล้วก็ตัวรองก็จะมี 03 04 05 ครับผม ฝากพี่น้อง FC ครับผม ครับ อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้นำนะครับพี่น้องครับผม ครับ สำหรับเลขของอาจารย์เซียนพิมายนะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้อง FC ครับผม เอาไปพิจารณากันเบิ่งนำครับ อย่าลืมแท้ๆ ครับผม เพราะว่าของอาจารย์แยกบนล่างมาให้ชัดเจนครับ ครับ ไปที่สำนักต่อไปเลยครับพี่น้อง ครับผม ลาวพัฒนาของปู่ 07 เนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาของปู่ 07 บนวิ่งรูด 9 ครับพี่น้อง ครับ บนวิ่งรูด 9 ครับผม จับคู่ครับ หลวงปู่เพิ่นกะมีคือกันครับผม มีมาให้บ่หลายหางครับพี่น้อง ตัวเด่นๆ จะมี 98 99 90 ครับ ตัวที่บ่เด่นก็จะมี 08 09 00 88 89 80 ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม ครับ ตัวใดที่เพิ่นบ่เด่นบ่เน้นมากะครับ พิจารณาเบิ่งครับผม ครับสำหรับล่างวิ่งรูดนะครับเนาะ0ครับผมตัวเด่น
เบิ่งประจำนั่นล่ะเอามาไปนำมันปงมา
ก็คือ 0ครับพี่น้องครับเน้นมาเลยครับเพิ่นวิ่งมาแค่ครับบน1ตัวล่าง1ตัวครับดังนั้นสายเลขวิ่งครับอย่าพลาดแท้ๆครับพี่น้องครับสำหรับจับคู่ครับผมของปู07ครับจะมีครับ0เลขล่างเด้อพี่น้อง07 08 09ครับผม17 18 19 97 98 99ครับฝากพี่น้อง
เสียมัน
FC ครับผมทุกท่านแคปหน้าจอเอาไว้ในเด้อครับครับเพื่อบ่เป็นการหลงลืมครับผมครับสำหรับเลขปู07ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมครับเน้นครับผมนักสำหรับสายวิ่งสายลูดเด้อครับ ครับมาอย่างละตัวสำหรับเลขวิ่งครับฝากพี่น้อง FC ครับเลขจับคู่ก็เน้นมาให้เด่นมาให้แล้วเด้อครับพี่น้องครับไปต่อที่สำนักต่อไปเลยพี่น้อง
เรียกเขาเจ้าบ่เสี่ยง
ครับผมครับสำนักต่อไปคือของปูโคราชนะครับครับปูโคราชครับผมลาวพัฒนาครับ บนวิ่งรูด2นะครับสำหรับเลขบนของปูโคราชครับผมครับจับคู่มี10 17 15 20 27 25ครับ30 37 35หลวงปู่เด่นมาให้ก็คือวิ่ง2ครับเลขเด่นของหลวงปู่ครับไปใส่บ่ได้นอกจาก20 27 25ครับฝากพี่น้อง FC ทุกท่านครับพิจารณา ครับ อย่าลืมนำครับผมแคปหน้าจอครับผมเห็นแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับผมเลขล่างวิ่งรูดครับผม8ตัวเดียวโดดๆเลยครับสำหรับเลขล่างของปูโคราชครับผม ครับจับคู่ปูมี่15 16 17 85 86 87 45 46 47ครับ สำหรับเลขเด่นของหลวงปู่ครับผมจะมี 85 86 87 ครับฝากพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่ในขณะนี้ครับ อย่าลืมแท้ๆพี่น้องครับสายวิ่งสายลูดครับมาเพียงครับบนตัวล่างตัวครับฝากพี่น้อง FC จับคู่กะน้อยหางครับพี่น้องเด่นมาแล้วเหลือแค่3หางบน3ล่าง3ครับฝากพี่น้องครับผม ไปที่สำนักต่อไปเลยครับผม
2 ปีแล้ว ปี 53ตำบลทางไปท้ายละพุ่น บ้านสีสุข แขกพวกเฮา พุ่นเดี๋ยวไปได้ บ้านสีสุขเป็นเลขดัง
ครับผม ครับสำนักนี้กะเป็นสำนัก
พยายามหาจอหา
ดัง เหมือนกันครับพี่น้องครับ
เลข เลขบ้านเลข
สำหรับลาวพัฒนาครับงวดประจำวันที่20ครับคือมื้อนี้เนาะพี่น้องครับผมครับเซียนริมทางครับผมเซียนคนริมทางครับเซียนคนริมทางนี่ครับผมบนวิ่งรูดครับผมมี789ครับเด่นที่ 9ครับผม7กับ9เด้อพี่น้องครับผมจับคู่มี73 74 75 83 84 85 93 94 95ครับฝากพี่น้อง FC ครับผมตัวเด่นตัวหนักของเพิ่นตัวเก่งกะมี73 74ครับ93 94ครับผมสำหรับเลขบนของเซียนคนริมทางครับผมเลขล่างนะครับพี่น้องครับเลขล่างก็จะมีครับผมมี เลขวิ่งรูดก็มี1 2 3ครับเด่นที่1กับ2เด้อพี่น้องครับผมจับคู่มี1 7 2 7 3 7ครับ
ที่แรก
1 8 2 8 3 8 1 9 2 9 3 9ครับผมตัวเด่นตัวเก่งของเซียนคนริมทางครับมี1 7 2 7 1 9 2 9ครับฝากพี่น้อง FC ครับผมแคปหน้าจอเอาไว้ครับอย่าลืมแท้ๆครับผมเซียนคนริมทางครับเลขเพิ่นพลาดยากครับพี่น้องครับขออนุญาตพี่น้องครับผมไปที่สำนักต่อไปเลยครับพี่น้องครับผม ครับงวดประจำวันที่20เนาะครับเนาะครับสำหรับลาวพัฒนาเซียนคนหนองคายครับพี่น้องครับบนล่างวิ่งลูด4กับ5ครับพี่น้อง4กับ5ของเซียนหนองคายครับเด่นๆเลยนะครับพี่น้อง เลขวิ่งครับผมครับจับคู่03 04 05 93 94 95 83 84 85ครับผมสำหรับเลขเด่นของ เซียนหนองคายเนาะครับเนาะครับจะมี04 94 84 05 95 85ครับผมครับสำหรับครับคลิปนี้ครับผมกะ มี แนวทาง หวยลาวพัฒนาครับมานำเสนอให้กับพี่น้อง FC ทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่ในขณะนี้ครับฝากครับพี่น้องเอาไปพิจารณาครับผมตัวเลขทั้งหมดครับที่บ่าวแหลมนำเสนอครับเป็นเพียงแนวทางนะครับพี่น้องครับผมครับท้ายสุดท้ายนี้ครับกะขออำนวยอวยพรครับให้พี่น้อง FC ทุกท่านครับโชคดีครับผมอีก 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงที่จะถึงนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนากันทุกคู่ทุกคนสำหรับ FC ที่เขามาติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ครับ ครับบ่าวแหลมกะฝากกดติดตามเอาไว้เพื่อบ่ได้พลาดคลิปสำคัญครับผมที่บ่าวแหลมได้ลงให้กับFC ทุกท่านเบิ่งในครั้งต่อไปฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวแหลมพารวย Channel ด้วยครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมขออนุญาตอำลาพาจากครับผมครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวงวดก่อนเลข